เร็วอย่างแรกเลยคือเกิดมาจากนะครับผมอันที่หนึ่งเลยก็คือ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักของยายสิ
สินค้า ต้องเน้นสินค้าที่มีคุณภาพเนาะแล้วก็สินค้าทั้งหมดของบริษัทเนี่ยตัวหมอเองต้องบอกเลยว่าต้องมีคุณภาพมากๆด้วยไม่งั้นเสียเครดิตหมอมากก็รักษาเครดิตยิ่งชีพมากกว่าคนทั่วไปอีกในส่วนของหมอ
ยายสิจะให้ดู งวดที่ผ่านมานะคะเข้าทุกคลิปเลยค่ะ เข้าทุกคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
โอ้โหต้องบอกเลยว่า
เลขวิ่งนะคะ
ทุกวันนี้สินค้ามันขายตัวมันเอง
เดี๋ยวยายสิให้ดูคลิปนี้ก่อน
อืม การันตีได้จากยอดขายเลยขึ้นไปถึงห้าร้อยล้าน
ลุ้นเลขท้ายบนล่าง
ด้วยประสบการณ์ของ Big Boss Paul นะครับผมทำ
นี่ค่ะ
เขาเรียกว่าประสบการณ์ทางด้านการทำการตลาดออนไลน์มาเก้าปี
เดี๋ยวนะคะ ที่ยายสิคับแคบมาก
ทำยอดสูงสุดอยู่ที่ สองพัน ล้าน บริษัทที่จะเติบโตและยั่งยืนได้นะครับผมนอกจากสินค้าที่ดีแผนการตลาดการตลาดอะไรที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับผม
นี่เลยค่ะหกสอง โอ้ยที่รักอย่าเพิ่งส่งเมสเสจมานะจ๊ะ
ยังเน้นทางด้านการพัฒนาทรัพยากรบุคคลอันนี้เป็นหลักหัวใจสำคัญเลย
ส่งมารัวๆเลยจ้าใจเย็นๆจ้า darling อย่าเพิ่งส่งมานะคะ
นี่ครับนี่เป็นไงฮะอาจารย์ครับนี้
โอ้โห
เดี๋ยวลงคลิปให้
บริษัทนี้แสดงว่ามีคุณหมอ
พ่อแม่พี่น้องชาวไทยก่อน
ครับ บริษัทนี้นะ
อ่ะ
นี่นะคะ
ถ้าเป็นความเชื่อของพี่เชื่อว่าตรงนี้คือ
หกสองตรงๆค่ะ แล้วก็เลขวิ่งนะคะ
มีมีหมอจริง
มีหมอจริงเชื่ออย่างนั้น
เอ้าอย่างนั้นเลยมันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้
เลขวิ่งเข้านะคะ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีคำว่าหนึ่งเสริมความงามเป็นหมอที่ดูแลเรื่องคนเข้ามายาอะไรงาม
คลิปแรกผ่านไป คลิปที่สองอันนี้เป็นของ
ความน่าเชื่อถือมันใส่ลงไปตรงนั้นก่อน
อืม
ท่านเปาของยายสิค่ะเขาฝันกลางวันเลขทะเบียนรถเขาบอกว่า
แล้วทีนี้คนที่มาคล้อยตามก็คือคนฟัง คนฟังเขากล้าลงทุนเพราะอะไรเพราะคุณเป็นหมอ
ไอ้ทะเบียนรถคันเก่าอะค่ะ
อ่าลองลองให้ผมเป็น
เขาบอกว่าที่รักรถชนยับเลยฉันตกใจเลยเขาฝันกลางวันค่ะอันเนี้ย
คนคนที่ทำอาชีพแบบ กรรมกรสิ ถ้าผมมานั่งพูดอย่างเงี้ยจะมีคนซื้อตามผมไหม
ฝันกลางวัน
อ๋อพอดีผมเป็นกรรมกรนะครับแล้ว
ครับ
เนี่ยค่ะ
ไม่ได้
อ้าว
ไม่มีใครเชื่ออยู่แล้ว
ใครจะเชื่อผมล่ะ
มีสิทธิ์เข้าสามตัวเลยนะคะเนี่ย
เออใช่ไหม เออถ้าผมเป็นกรรมกรใครจะเชื่อผม
เก้ากระดกเป็นหกค่ะ
ก็เขาก็คงใช้คำว่าหมอครับเพื่อมายืนยันผลิตภัณฑ์เขาด้วยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานที่ได้คิดมาจากคุณหมออะไรอย่างเงี้ย
นี่เก้ากับหกตัวเดียวกันจริงๆต่อมานะคะ อันนี้ยายสิเขียนซ้ำกันแน่ๆเลย
มันเป็นการหลอกลวงอยู่แล้วครับ
อืม
มันมันมีในคำว่าหลอกลวงหลอกลวงอยู่แล้วมันก็หลอกลวงว่าเรื่องมาตรฐานที่ได้มาจากโครงการสสไผ่ทำให้ชัดเฉียบแค่นี้ยังไม่เท่าไหร่
ต่อมาสิบแปดหางเข้าสองหกตัวกลับค่ะถือว่าเข้าค่ะ อันนี้เข้าโอ้เข้าเข้าล่างเลยเนี่ยค่ะ
น้ำจิ้มเหรอ
นี่น้ำจิ้ม
เข้าเลขกำลังวันค่ะ
นี่น้ำจิ้ม
เหรอ
ผมบอกเลย
เดี๋ยวยายสิจะทยอยลงให้นะคะ
เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าตามในช่องทางของโซเชียลของออนไลน์นะของโหนกระแส
อาจารย์คนเดียวเป็น
ออเดิร์ฟจะมันกว่านี้
เดี๋ยวมันกว่านี้บอกเลยแล้วผมมั่นใจเลยว่าอันเนี้ยที่เราจะเปิดวันนี้
เอ่อ ทุกคลิปเลยค่ะอาจารย์
เป็นหลักฐานสำคัญนะ
เป็นหนึ่ง อาจารย์เป็นหนึ่ง
ที่จะทำให้หมอเนี่ยกระเด็น
งวดนี้เป็นหนึ่งเลยค่ะ
มีผ้าห่มไหม
โอ้โหเดี๋ยวพี่ต้อง
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องคอยดู
สองเก้าหก
ผมบอกเลย
เดี๋ยวยายสิจะทยอยลงให้นะคะ
คือมันหลักฐานที่ว่าพูดออกมาแล้วมันแบบมัน
พร้อมด้วยเลขวิ่งเหมือนเดิมค่ะเลขหก
เป็นยิ่งกว่านี้ชัดเลย โคตรชัด
โอ้ยที่รักอย่าเพิ่งส่งเมสเสจมาค่ะ
อันนี้ชัดแสดงว่าไม่ใช่ยาหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งทำไมคะรัวๆเลยค่ะเนี่ย คิดถึงมากเลยคะ
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่องทางโซเชียลนะครับช่วงนี้ครับพบกับคุณปุ้ยพิมลวรรณนะกับไทยไฟสิบสอง
ใจเย็นๆค่ะ นี่ค่ะ สิบสองหาง
เอ็กซ์ ครับ
เข้าเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เลขวิ่งเหมือนเดิมค่ะ อันนี้อันนี้น้องใหม่ค่ะ น้องใหม่ไฟแรงนะคะ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มสวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะดีใจที่วันนี้พี่หนุ่ม
อาจารย์ของยายสิบอกว่าเนี่ย
เรียกป้ามาเรียกพี่แล้วนะ
ถูกต้อง
ถ้าถ้าเรียงมาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้อง
ขนาดนี้
เขาบอกว่าไม่ต้องซื้อกลับเลย
เหมือนเดิมเลย
โอ้ขอบคุณมากค่ะจะบอกคุณผู้ชมว่าโหหลายปีละ
เนี่ยค่ะมันจะมาแบบ ถ้าเจ็ดเก้าก็จะมาเจ็ดเก้าสามหนึ่งก็จะมาสามหนึ่ง
เราเจอกันหลายปีแล้วจริงๆเลยหน้าจอนี่สามสิบกว่าปีแล้วนะคะปีนี้ก็ย่างห้าสิบสี่เนาะรุ่นเราห้าสิบสี่เนาะ
เนี่ยเรียงกันอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยายสิจะทยอยลงให้นะคะ
เลขห้าพูดยังไงก็สะเทือนใจค่ะแต่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า
อาจารย์ของยายสิมีอาจารย์ท่านเดียวค่ะ
อย่ายอมแพ้ค่ะ เราสามารถทำตัวเราให้ดูดีได้ในแบบของเรานะคะตัวเลขนะปล่อยให้มันรันไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ เลขวิ่ง เข้านะคะเข้าทุกคลิปเลยค่ะ
ตั้งใจฟังที่พูดให้ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าก็ใช้หนักมาตลอดคุณผู้ชมดูภาพนี้ทั้งริ้วรอยทั้งรอยหมองคล้ำมันดูโทรมไปหมด
อาจารย์ของยายสิมีอาจารย์เดียวค่ะ เดี๋ยวยายสิจะลงให้
ปัญหาทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะแก่คุณผู้ชมคะแก่คำเดียวเลยแต่ส่วนตัวที่เลือกพูดถึงไทรลาจีน่ากระปุกนี้เนี่ยนะคะไม่น่าเชื่อถือมากนะเพราะอยู่มาสิบห้าปีนะถ้าของไม่ดีจริงถ้าไม่มีคนซื้อจริงก็คงไม่ได้มาพูดขายกันบ่อยๆจริงไหมคะ
เดี๋ยวยายสิเอาลงแบบง่ายๆก่อนนะคะ เพราะว่า ยายสิเพิ่งกลับจากที่ทำงานค่ะ มากินข้าวกับไข่ต้มเสร็จแล้วก็จะลง
ง่ายๆผู้ชายแบบพี่นีโน่ค่ะพี่โน่แต่ก่อนก็สุดโทรมเลยนะนะคะเคยไปทำไร่ทำสวนอยู่เพชรบูรณ์อยู่พักหนึ่งคือจริงๆระดับพี่โน่เนี่ยจะใช้ครีมแพงแค่ไหนก็ได้
คลิป หวยรัฐบาลไทย ประจำงวด
แต่พี่โน่ก็เลือกใช้ไทรลาจีน่านะคะและเดี๋ยวนี้คุณผู้ชมเห็นหน้าพี่โน่สิ
วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด
ย่างห้าสิบแปดโหหล่อเป็นโอป้าเลยนะคะแต่คุณผู้ชมคะสิบปากว่าไม่เท่าลองเองจริงค่ะคุณผู้ชมดูหน้าพี่ปุ้ยสมัยก่อนตอนพี่หนุ่มเรียกป้าปุ้ยป้าปุ้ยคนเรียกป้าปุ้ยกันทั้งเมืองเลยตอนที่อ่านข่าวอยู่ที่นี่แหละค่ะ
นะคะ หกเจ็ด สองตัวเดี๋ยวยายสิเขียนว่า ลุ้น สองตัว
จะบอกคุณผู้ชมว่าปัญหาทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นนะหนักๆแบบนั้นนะ
บนล่างนะคะ
มานั่งตรงนี้ในวัยย่างห้าสิบสี่วันนี้ happy แล้วค่ะพอใจแล้วกับผิวหน้าแบบนี้นะคะรู้สึก
โอ้ยที่รักอย่าเพิ่งส่งอะไรมา เพราะว่า
มีความสุขมากคือไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยแนวตั้งนะคะอย่างเช่นหว่างคิ้ว
กำลังลงวิดีโอค่ะ
ร่องน้ำหมากร่องบนปากหรือว่าจะเป็นริ้วรอยแนวนอนนะคะก็คือใต้ตาเนี่ยเส้นหางตาแล้วก็เส้นเส้นบนหน้าผากเนี่ยนะคะจะแลดูจางลงภายในสิบสี่วันอันนี้มีเอกสารรับรองนะคะโปรวันนี้คุณผู้ชม้ไม่ควรพลาดเลย
กำลังเขียน ลุ้นลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวยายสิตั้งไอ้นี่ก่อนนะคะ เกาหกสองบวกหนึ่งนะคะเลขเด่นนะคะทุกท่าน
เพราะมันอลังการมาก มันเยอะกว่าเดิมมันใหญ่กว่าเดิมที่สำคัญมันดีกว่าเดิมด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องลังเลแล้วนะคะยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดไปที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดได้เลยค่ะ
ก็เป็น สามสี่ ห้านะคะ เดี๋ยวยายสิวงแดงๆให้ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่าไลน์แอดไทรลาจีน่าแบรนด์ค่ะ
จะได้ เด่นๆนะคะ นี่ค่ะ
วันนี้จะให้คุณผู้ชมสองร้อยสายที่จะได้สองกระปุกใหญ่แบบนี้
มีเลขสามตัวนี้ พินิจพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ
ยังไม่พอคุณผู้ชมจะได้ขนาดพกพาด้วยนะคะแล้วก็หนึ่งกันแดดหลอดใหญ่เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
พินิจพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ
บาทจ่ายเพียงแค่ราคาเดิมเหมือนตั้งแต่ปีแรกๆเลยค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพอหารมาแล้วเนี่ยเหมือนคุณผู้ชมบำรุงหน้าแค่วันละสามสิบกว่าบาทเท่านั้นเองแล้วกันแดดตัวเนี้ยมันเป็นสูตรใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเนื้อเซรั่ม
ที่แคบจริงๆค่ะบ้านเยสิ เดี๋ยวเยสิก็เอา สองบวกหนึ่งเป็นสามใช่ไหมคะ
ดีกว่าเดิมบางเบาซึมง่ายให้เยอะกว่าเดิมด้วยใหญ่กว่าเดิมด้วยนะคะ
ลงเลยค่ะสามแล้วก็นับเพิ่มนะคะ
วันนี้แถมให้ฟรีเลยในเซ็ตอันนี้คือตัวเก่านะคุณผู้ชมค่ะตัวเก่าเนี่ยเป็นเนื้อครีมตัวใหม่เป็นเนื้อเซรั่มคุณผู้ชมดูขนาด
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าศูนย์อย่างนี้เลยนะคะ
ใหญ่ขนาดนี้ให้ฟรีไปเลยในเซ็ตนะคะแล้วทั้งหมดนี้จัดส่งให้คุณผู้ชมฟรีค่ะคุณผู้ชมสามารถรูดบัตรก็ได้แต่ต้องกดโทรจองและกฎกติกาคือต้องโทรจองเท่านั้นที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ
ง่ายๆค่ะ ล็อกอาจารย์ของยายสิ ล็อกง่ายๆเข้าด้วยค่ะ ไม่ใช่ไม่เข้านะคะ งวดนี้เข้าทุกคลิปค่ะ
และสำหรับไทรลาจีน่าเนี่ยตัวพ่อตัวแม่ใช้ทั้งนั้นเลย
สามศูนย์โอ้โหจะมาไหมเนี่ยงวดนี้สามศูนย์
คนที่เห็นเขียนเป็นน้อยๆนะ มีทั้งออกตัวและไม่ออกตัวคือถ้าของไม่ดีจริงๆ
สี่เก้า
ไม่กล้าพูดไม่เสียชื่อตั้ง
ห้าแปด
สี่ห้า ปีนะคะเหลือไม่ถึง
หกเจ็ดโอ้โหงวดนี้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
หนึ่งร้อยสายแล้วนะคะสำหรับสองกระปุกใหญ่ๆ แล้วก็พกพานะคะ
แล้วก็เราก็ตั้งใหม่นะคะ
กันแดดหลอดใหญ่ๆ แบบนี้ทั้งหมดนี้
สาม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
สี่ห้า หก
คุณผู้ชมค่ะรีบโทรมาที่
เจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดตอนนี้เพิ่มให้คุณผู้ชม้ได้อีก
แปดเกาศูนย์ อย่างนี้นะคะ
ห้าสิบสายสุดท้าย เพราะว่ามันหมดแล้วจริงๆ
แล้วก็ขีดมาแบบนี้เลยค่ะทุกท่าน
ห้าสิบสายสุดท้ายสำหรับกันแดดหลอดใหญ่ ห้าสิบ
ก็เป็น
หลอดสุดท้ายด้วยนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่าไลน์แอด
สี่หก
ไทรลาจีน่าแบรนด์ค่ะ สองกระปุกใหญ่เหมือนเดิม
สี
ข่นาดพกพา
ศูนย์
แล้วก็กันแดดหลอดใหญ่
สี่
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
แปด
บาทเอาไปใช้ยาวๆสาม
ศูนย์แปดอย่างนี้เลยนะคะ
สี่ห้าเดือนเลยค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอดไทรลาจีน่าแบรนด์ค่ะ
แล้วก็ตั้งใหม่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะคร
ขอบัคุณมากค่ะ
บ จะไม่เพิ่มอีกสักนิดใช่ไหมครับ
ตั้งใหม่นะคะสาม
ห้านาทีไม่จำกัดสายค่ะ
สี
ห้านาทีไม่จำกัดสาย
่ ห้าหก
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ว่างงเลยว่าเอ้า
ไม่เป็นไรให้
เจ็ด
ขออนุญาตกันก่อนเลยเหรอ
ไปเลย
แปด
ไม่เป็นไรค่ะ
เก้า
มีเท่าไหร่ให้ไปหมดเลยค่ะ
ศูนย์
เหลือเท่าไหร่ให้หมดเลยสำหรับกันแดดหลอดใหญ่หลอดใหม่แบบนี้นะคะ
แล้วก็มาอย่างนี้นะคะ
เพราะมันใหญ่กว่าเดิมด้วยค่ะ
เท่ากับ
คุณผู้ชมค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
สามห้า
หรือว่า ไลน์ แอด ไทรลาจีน่าแบรนด์ค่ะ
เราสองคนลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามเก้า ห้าเก้า โอ้ ห้าเก้าจะมาอีกไหมเนี่ย ห้าเก้า เก้าเจ็ด นี่เลยค่ะ เดี๋ยวยายสิจะ จะเน้นๆให้ก็ได้ค่ะ มี มีสามสี่ห้าใช่ไหมคะ มีสามศูนย์ สี่เก้า ห้าแปด สี่หก สี่ศูนย์ สี่แปด อย่างนี้เลยนะคะ สามห้า สามเก้า ห้าเก้า เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวงวด เดี๋ยวคลิปต่อไปไม่ใช่งวดค่ะ ขอโทษค่ะ พูดลิ้นพลันกันเลย เดี๋ยวคลิปต่อไปยายสิจะลงให้แบบรัวๆเลยค่ะทุกท่าน ยายสิก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ กราบลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักของยายสิร่ำรวยร่ำรวย ไปกับตัวเลขของยายสิและท่านอาจารย์ของยายด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ